นี่ก็อีกที่หนึ่งศาลาเรือนไทย ตรงนี้เอาไว้ทำอะไรอ่ะ
เป็นจุดที่สองที่เราควรจะมานะครับ
ครับ ครับ
ตรงนี้ปัจจุบันนี้เป็นที่ประดิษฐานเรียกว่าเป็นที่
สรีระสังขาร
สรีระของพระเดชพระคุณหลวงพ่อสนองกตปุญโญอดีตเจ้าวาดวัดสังฆทานองค์แรกนะครับ
ครับ
ซึ่งท่านได้ละสังขารไปเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะครับ แล้วก็ สรีระสังขารอยู่ที่นี่ ก่อนที่จะมีโควิดช่วงต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ
ครับ
เรามีการสวดพระอภิธรรมเวลาทุ่มหนึ่ง ถวายหลวงพ่อสรีระหลวงพ่อทุกๆวันนะครับ โดยพระ จำนวนแปดรูปนะครับ โยมก็จะมาฟังสวดอภิธรรมมีการแสดงธรรมด้วยทุกๆคืนนะครับ ปรากฏว่าพอเรื่องโควิดแล้วเนี่ยเนื่องจากว่ามาตรการต่างๆเนี่ยไม่เอื้ออำนวย การเดินทางไปมาค่อนข้างที่จะมีความ
ลำบาก
ลำบากขึ้นนะครับ
ครับ
แล้วก็เป็นการให้ความร่วมมือนะครับ เราก็เลยงดไป ช่วงนี้ก็ยังงดอยู่นะครับ
อืม
เพราะนั้นก็ เป็นที่ประดิษฐานสรีระหลวงพ่อสนอง ตอนที่หลวงพ่อท่านสร้างท่านเอาไว้รับพระมหาเถระ
ครับ ครับ
นะครับ มีทั้งหมดสามชั้น
ครับ
อย่างที่โยมเห็นด้านนี้จะเป็นที่พักของพระเถระ
ครับ
นะครับ แล้วก็ด้านชั้นสองเป็นที่พักของพระเถระที่อาพาธ
ครับ
พระเดชพระคุณหลวงปู่สังวาลเขมโกนะครับ อาจารย์ของพระเดชพระคุณหลวงพ่อสนอง ท่านก็มารักษาตัวที่นี่
อืม
แล้วก็ละสังขารที่นี่นะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับ
อืม
ทุกๆวันนี้เวลามีพระที่ท่านอาพาธ
ครับ
พระมหาเถระผู้ใหญ่ถ้าท่านไม่มีอุปถากในกรุงเทพหรือเขตปริมณฑล
ครับ ครับ ครับ
ก็จะมาพักที่นี่
อืม
บางทีบางครั้งครูบาอาจารย์ท่านมาจากต่างจังหวัด
ครับ
นะครับ มากิจนิมนต์ก็ดี มาฉลองศรัทธาญาติโยมก็ดี หรือมาด้วยกิจการต่างๆ ท่านก็จะมาเข้าพักที่นี่ เป็นเรือนรับรองนะครับ เป็นที่ประดิษฐาน สรีระของพระเดชพระคุณหลวงพ่อสนอง ด้านบนชั้นสาม
อืม
ซึ่งตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปชมข้างในกันดีกว่า
ไปไปไปขึ้นไปข้างบนกันครับ
ตอนที่หลวงพ่อปลูกต้นไม้หลวงพ่อบอกว่าต้นไม้เนี่ยคนปลูกก็ไม่ได้ใช้หรอก คนใช้ไม่ได้ปลูก แต่เมื่อคนใช้มาใช้แล้ว จะนึกถึงคนที่ปลูกเลย
อืม ในในอาคารนี้ในอาคารนี้คือ
ครับนี่เป็นเป็น รูปครึ่งองค์ของพระเดชพระคุณหลวงพ่อสนอง
ครับ
นะครับ ท่านอดีตเจ้าวาดวัดสังฆทานนะครับ แล้วก็ด้านในเป็น ที่บรรจุสรีระสังขารของท่านนะครับ เป็นเป็นสังฆานุสตินะครับ ไม่ได้ว่า เป็น อภินิหารอะไรแต่ท่านได้เห็นว่าคนเราเนี่ยเป็น เป็นอะไรก็ตามสุดท้ายก็ตรงนี้เองนี่คือธรรมะบทสุดท้ายที่หลวงพ่อท่านบอกกับพวกเราว่าคนเรานั้นเกิดแก่เจ็บตายเป็นธรรมดา
อืม
ความพลัดพรากนั้นมีกับทุกคนไม่เลือกกาลไม่เลือกเวลา ตอนที่หลวงพ่อท่านมรณภาพนั้นอายุยังน้อยถ้าเทียบกับพระมหาเถระต่างๆหกสิบแปดปีเองนะครับแต่เราเราเราต้องเชื่อหลวงพ่อว่าหลวงพ่อว่า ไม่มีใครห้ามสิ่งเหล่านี้ได้ พุทธองค์นั้นทรงไม่ได้สอนเรื่องของการไม่ตาย แต่พระองค์ทรงสอนเรื่องของการไม่เกิด ทำอย่างไรจะต้องไม่เกิดอีก ตายเนี่ยตายอยู่แล้ว
อืม อืม
ผมบอกว่าให้เรามาเตรียมตัวก่อนตาย ถ้าเรามีความพร้อมเรื่องศีลสมาธิปัญญาความตายเป็นเรื่องธรรมดา
อืม
แต่ตายแล้วต้องไปเกิดใหม่อีกนี่มันไม่ธรรมดา
ครับ
แล้วถ้าตายแล้วไม่ต้องไปเกิดอีกนี่แหละไม่ใช่เรื่องของสิ่งที่เป็นไปไม่ได้
อืม
เพราะนั้นหลวงพ่อแสดงเห็นว่า ถ้าท่านอยู่ เราก็กราบท่านเหมือนได้เหมือนเดิม ถ้าท่านไม่อยู่เราก็กราบท่านเหมือนเดิมท่านอยู่ในใจของเรา
อืม
เพราะนั้นศาสนาพุทธสอนเรื่องของการไม่ต้องมาเกิดอีก พระองค์สอนว่าทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคเป็นเรื่องธรรมดา ทุกคนเกิดมามีทุกข์ มีวิธีที่จะทำให้พ้นทุกข์ แล้วพ้นทุกข์นั้นดีอย่างไรก็รู้อยู่แล้ว
อืม
มันอยู่ที่ว่าเราจะทำไม่ทำเท่านั้นเองเพราะนั้นที่เราประดิษฐานสรีระหลวงพ่อไว้ก็เพื่อตรงนี้แหละครับเตือนสติเป็นสังฆานุสติ นะครับเหมือนที่เราอุทานเวลาเกิดเหตุคุณพระช่วย ใช่ไหมครับ
<chuckles>
คุณพระช่วยคือคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ที่อยู่ในใจของเรา พระในใจของเราสำคัญที่สุด หลวงพ่อเคยเทศไว้บทหนึ่งว่าตู้พระไตรปิฎก อยู่ในหัวใจของเรา เราจะเปิดอ่านทีละเล่มทีละเล่มก็ได้เพราะฉะนั้นการปฏิบัติธรรมคือการปฏิบัติตัวให้เป็นไปตามทำนองคองธรรม
หลวงพ่อใช้เวลาที่จะแบบปรับปรุงวัดสังฆทานอยู่กี่ปีครับ
จะมาบวชปีสองพันห้าร้อยสามสิบหก
ครับ
นะครับ
ครับผม
เห็นหลวงพ่อปรับปรุงวัดมาตลอด นะครับตั้งแต่ปีสามเจ็ด ท่านก็ปรับปรุงอุโบสถเป็นอุโบสถแก้ว
อ่า ครับ
แล้วก็มาเริ่มบูรณะหลวงพ่อโตปีสี่สิบ
ครับ
นะครับที่ศาลาทรงไทยเนี่ยท่านทำตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อยห้าสิบสองขอไปสองพันห้าร้อยห้าสิบกว่า
อืม ครับ
นะครับพอปีสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่น้ำก็ท่วม
อ่า
ตัวนี้ก็ใช้ประโยชน์ได้อีก
อะฮะอืม
นะครับหลังจากน้ำท่วมแล้วท่านก็เริ่มอาพาธปีสองพันห้าร้อยห้าสิบห้า
ครับ
ท่านก็ไปจำพรรษาที่ จังหวัดสุพรรณบุรี
ครับ
ละสังขารที่นั่นครับ
อืม
ตอนก่อนท่านละสังขารท่านก็มาวันที่สิบสองสิงหาท่านมาวางศิลาฤกษ์ศาลาจตุรมุขด้าน
ครับ
ครับ
ฝั่งตรงกันข้ามแล้วก็บอกว่าตรงเนี้ยนะครับแต่ก่อนเป็นเป็นเป็นเขาเรียกเป็นเป็นเป็นสวนรก
อืม ครับ
สวนรกนะครับท่านบอกว่าทำเป็นลานธรรมไว้
อืม
ครับตอนนั้นเหมือนกับท่านจะรู้วาระของท่าน
ลานธรรมที่แสดง
อืม
ที่
ธรรมอยู่ตอนเที่ยงเนี่ยนะ
ท่านครับ ตอนที่นั่นคือลานธรรมปกติ
ครับ
ครับ
ที่ที่ที่ด้านฝั่งตรงข้ามลานธรรมที่เห็นญาติโยมนั่งฉันน้ำปานะกัน
อาครับ
อ๋อ
นั่นคือแต่ก่อนเป็นเป็นเป็นสวนรกๆเลยนะครับท่านบอกว่าปูปูตูนอนไว้
อืม ครับ
อืม
เวลาคนมาเยอะๆจะได้ใช้ท่านสั่งไว้
สั่งไว้อีก
อืม
ซึ่งเราก็ไม่ไม่ได้คาดว่า ท่านไม่ได้ออกพรรษาในพรรษานั้นนะครับหลังจากนั้นยี่สิบกว่าท่านก็เริ่ม ไม่พูดแล้วก็มรณภาพในที่สุด
อืม
อืม
แล้วเราก็นำสรีระท่านมาที่นี่
ครับ
นะครับเจตนาเราคือต้องการให้ทุกคนได้มีโอกาสแสดงความกตัญญูกตเวทิตาต่อท่าน
ครับ
ด้วยการปฏิบัติบูชา
อยากเรียนถามพระอาจารย์นะครับว่าในยุคปัจจุบันเนี่ยครับคนเขาทำงานเยอะไม่ค่อยมีเวลามาวัดอย่างเงี้ยครับอยากให้อาจารย์แนะนำว่าให้ปฏิบัติอยู่บ้านเหมือนเหมือนมาปฏิบัติที่เนี่ยครับ
มันก็เข้าเข้ากับยุคสมัยนะ work from home
ครับ
ใช่ไหมเราก็ปฏิบัติ from home ได้นะครับจริงๆแล้วเนี่ยหลวงพ่อสนองท่านเคยพูดว่า สร้างบ้านให้เป็นวัด สร้างวัด
อืม
ให้เป็นบ้าน
ครับ
ครับ
แล้วก็สร้างพระอยู่ในใจของเรานะครับคำพูดนี้เพิ่งพูดมาตั้งยี่สิบกว่าปีแล้ว
ครับ
ครับปัจจุบันนี้ก็ยังทันสมัยอยู่ การที่เราอยู่ที่บ้านนะครับที่บ้านเนี่ยเป็นที่ที่ร่มเย็นที่สุด โยมจะมาปฏิบัติธรรมที่วัดมากี่คืนกี่วันโยมจะไปเที่ยวไหนสุดท้ายโยมถึงอะไร บ้าน
กลับบ้านครับ
เพราะบ้านคือที่ที่ทำให้ใจเรานั้นเกิดความผ่อนคลายที่สุด
ครับ
ครับ
ไม่ต้องระแวงอะไรเลยอยู่บ้านเรานะครับคุณจะออกจากห้องน้ำมาร้องเพลงอะไรก็อยู่ที่บ้านคุณทำที่อื่นไม่ได้เพราะฉะนั้นการปฏิบัติที่บ้านก็คือการเอาศีลสมาธิปัญญา
ครับ
อยู่ในใจของเรา
ครับ
ที่บ้านตอนเช้าเรามาไม่ได้ สมาทานกับพระที่บ้านของเรานะครับที่บ้านมีพระอรหันต์อยู่แล้วบางบางบ้านนะบางบ้าน
ครับ
ครับ
เช่นมีคุณพ่อคุณแม่อยู่มีคุณปู่คุณย่าที่เป็นบุปการีอยู่มีผู้หลักผู้ใหญ่ที่เรานับถือที่เขาคอยคอยดูแลคอยห่วงใยเราเรียกว่าบุปการีอยู่แล้วเรากราบท่าน
ครับ ครับ
บอกคุณย่าครับคุณยายครับวันนี้ผมขอสมาทานศีลกับคุณย่าคุณยายไหมนะครับหนึ่งข้อในการแสดงความกตัญญูต่อบุปการีก็คือทำให้ท่านนั้นเข้าถึงเส้นทางของ
อืม
พระพุทธเจ้า
ครับ
เส้นทางธรรมนั่นเองเลี้ยงดูท่านยามท่านมีชีวิตอยู่
ครับ
ครับ
รักษาท่านยามท่านเจ็บไข้ได้ป่วย
ครับ
ครับ
แล้วก็พาท่าน มาเข้าวัดเข้าวานี่คือหนึ่งข้อเพราะนั้นการที่ท่านอยู่บ้านเป็นสมมติว่าท่านติดเตียงหรือว่าท่านท่านไม่สะดวกในการจะมาวัดเราก็ไม่สะดวกในการมาวัดเราสามารถชวนท่านสมาทานศีลได้นะครับ
ครับ ครับ
ครับ
ทุกวันนี้ช่องธรรมะเยอะไปหมดเลยโยม
ครับ
นะครับแม้แต่ช่อง
ของทางวัด
YouTube ช่องวัดสังฆทานก็มี
อืมครับ
นะครับเป็นสถานีโทรทัศน์ผ่านดาวเทียม
ครับ
เอส บี บี ที วี นะครับเราเปิดก็ได้หรือเราจะสมาทานด้วยศรัทธาของเราก็ได้
ครับ
เรามีหนังสือสมุดสักเล่มหนึ่งนะครับเราเปิดเปิดหลวงพ่อ Google อีกแล้ว
อ่าครับ
นะครับหาคำสมาทานศีล
แล้วก็
ครับ
นะครับถ้าเราสมาทานไม่ได้
ทำไมถึงเป็นสองด้าน
คือคืออย่างนี้ครับ
ครับ
ด้านนอกเนี่ยนะครับเป็นผู้มีศรัทธาในหลวงพ่อ
ครับ ครับ
มากราบส่วนใหญ่จะเป็นนักท่องเที่ยวบ้างเป็นผู้มีศรัทธาบ้าง
ครับ
ก็จะกราบเสร็จก็จะแค่ แค่อามิสบูชา
ครับ
แล้วก็ลงไป
อา
ด้านหลังเนี่ยส่วนใหญ่พระสงฆ์เนี่ยท่านจะเป็นผู้ปฏิบัติ
ครับ
ท่านก็จะปฏิบัติบูชา
อืม
การบูชาก็คือการปฏิบัติธรรมเพื่อที่จะเป็นสังฆบูชา ก็คือพอมาถึงท่านก็จะนั่งสมาธิอย่างนี่ที่อาตมานั่งเรียกว่าอาสนะ
ครับ ครับ เห็นมีอยู่ตรงนี้
ใช่ก็คือพระท่านก็จะมากราบเสร็จท่านก็จะไปหามุมมุมสงบต่างๆแล้วก็ทำสมาธิ
ครับ อืม
การบูชานั้นเราทำได้หลายๆอย่าง ตั้งแต่อามิสบูชาบูชาด้วยเครื่องหอม
ครับ
บูชาด้วยด้วยสิ่งมีค่า ที่สองก็คือปฏิบัติบูชาก็คือการรักษาศีล
ครับ
ศีลสมาธิ
ครับ
ปัญญาเป็นการปฏิบัติเพื่อบูชาเพราะนั้นด้านนี้จะเป็นด้านส่วนใหญ่จะให้พระสงฆ์
ครับ
อ๋อ เลยมีทางขึ้น
เฉพาะพระสงฆ์
พอ๋อ
แล้วก็จะมาคือผู้พิการด้วยที่ผู้พิการเราให้โอกาสพิเศษเนื่องจากว่าเหล่านี้ได้เห็นถึงเวทนาที่เกิดขึ้นความทุกข์มันเกิดขึ้นจากการไม่ได้ดั่งใจคนเราขออภัยนะโยมกินได้
อืม ครับ ครับ
ครับ
ใช่ไหม
ครับ
ครับ
นอนหลับ
ครับ
ขยับตามใจ
ครับ
ขับถ่ายสะดวกสี่อย่างก็พอแล้วโยมชีวิตเรา
ครับ ครับ
แต่ผู้ที่พิการเนี่ยเขามีเวทนามาแล้ว
ครับ
เขารู้ว่าเขาเข้าใจพอมาได้โอกาสกราบองค์ท่านก็จะได้ปฏิบัติบูชาด้วยเป็น
อื ม
เป็นการบูชาด้วยการประพฤติปฏิบัติในตัว
อ๋อ ก็เลยมี สอง ด้าน
ใช่ครับอันนี้เป็นเป็นหลวงปู่สังวาลเขมโกนะครับเป็นอาจารย์ของหลวงพ่อ
ครับ
นี่เป็นเป็นบริขารของท่านบริขารพระก็จะมีแปดชนิด
อันนี้เปล่าครับ ที่ว่า ที่เราคิดว่าเราจะไปวางไว้ที่ เอ่อ ศ ศาลาใหม่ตรงนู้นน่ะครับ
อันอันนี้ยังไม่ใช่
แล้วอันนู้นที่เก็บ ที่บอกว่าเก็บ เก็บเอ่อพวก
อันนี้จะเป็นจะเป็นบริขารของหลวงพ่อด้วยของหลวงปู่สังวาลด้วย
ไม่ใช่หมายถึงศาลานู้นเหรอครับอ๋อ
ใช่ครับอ๋อจตุรมุขใช่ไหม
ใช่ๆ
ใช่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 
ๆก็คือ ส คือหลังจากนี้ก็คือจะไปเก็บไว้ที่นู่น
จะยกไปที่นู่น
อ๋อ ก็เลยสร้างตรงนั้นขึ้นมาไว้
คือหลวงพ่อเจตนาจะเอาอันนี้ไป
ครับ
แต่ปรากฏว่าท่านมาละสังขารแล้วก่อน
ครับ
ก็ตรงนู้นก็ยังไม่เสร็จหลวงพ่อประดินท่านก็ทำอยู่แลนด์มาร์กก็คืออุโบสถแก้ว
ครับ ครับ
ครับ
จุดเช็คอินก็คือศาลาทรงไทย
ครับ
จุดเช็คอินล่าสุด
อันนี้คืออันใหม่
ในยุคปัจจุบันนี่คือศาลาสวรรคาลัยนะครับชื่อก็รู้ว่าสร้างหลังจากที่
ครับ อ๋อ
พระเจ้าอยู่หัวท่านเสด็จสู่สวรรคาลัยนะครับเจตนาก็คือเป็นศาลาในการปฏิบัติธรรมนะครับวัดสังฆทานเนี่ยอะไรก็อิงเรื่องการปฏิบัติเป็นหลัก
ครับ
เพราะว่าจะให้คนมีศรัทธาก็ต้องให้เขาปฏิบัติให้เขาเห็นผลก่อนนะครับถ้าเขาเห็นผลของการปฏิบัติแล้วศรัทธาเขาก็จะมากขึ้นจนกระทั่งเข้าใจในธรรมะมากขึ้น
อืม อันนี้พื้นที่ทั้งหมดมีทั้งหมด สาม ชั้นใช่ไหมสามชั้น
สามชั้นครับ
ชั้นล่างใช้ทำอะไรอะ
ศาลาใช้เป็นธรรมวัดสวดมนต์นะครับเป็นที่แสดงธรรม
อา